สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่าสิบกว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หลงเหิงชูหัวเราะอย่างขมขื่นด้วยเงื่อนไขของปีที่หนึ่งในตอนนี้ข้าไม่คิดว่ามันจะเหมาะสมสำหรับการแข่งขันเลื่อนระดับห้องเพื่อดำเนินการต่อ จากสิ่งที่ข้าเห็นวันนี้ข้าไม่คิดว่าชั้นปีที่สองไม่สิแม้แต่ชั้นปีที่สามก็ไม่สามารถต้านทานพลังของพวกเขาได้นักเรียนเหล่านี้อาจไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ดีข้าคิดว่าเราจะต้องให้การดูแลเป็นพิเศษกับนักเรียนใหม่เหล่านี้ การดูแลพิเศษแบบไหนหลงเหิงชูกล่าวด้วยดวงตาที่เป็นประกายว่าด้วยอัจฉริยะเช่นพวกเขาอาจารย์ธรรมดาคงจะไม่เพียงพอเช่นนั้นเรามาสร้างห้องพิเศษเพิ่มเติมจากห้าห้องที่เรามีอยู่แล้วอัจฉริยะของห้องเรียนนี้จะมีอาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดของสถาบันเพื่อนำทางพวกเขาตั้งแต่ชั้นกลางไปจนถึงชั้นสูงด้วยวิธีนี้ พวกเขาจะใช้เวลาอย่างน้อยแปดหรือไม่เก้าปีในสถาบันการศึกษาตราบใดที่เรานำทางพวกเขาอย่างถูกต้อง อนาคตที่สดใสของความสำเร็จของโรงเรียนทะเลตะวันออกของเราก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม หยูเฉินแต่ตองเรื่องนี้อยู่คู่หนึ่งเขาต้องบอกว่าคำพูดของหลงเหิงชูทำให้เขาประทับใจ ห้องเรียนพิเศษสำหรับการฝึกฝนอัจฉริยะโดยได้รับการสนับสนุนจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดของสถาบันการศึกษาด้วยนักเรียนใหม่ปีนี้และความสามารถพิเศษเฉพาะของพวกเขาข้อเสนอนี้จะทำให้สถาบันการศึกษามีโอกาสที่จะส่องแสงได้อย่างแท้จริงในอนาคตหากเป็นเช่นนั้นสถาบันการศึกษาจะสามารถรับสมัครนักเรียนใหม่ที่มีความสามารถมากยิ่งขึ้น เขาอิจฉาสถาบันการศึกษาชั้นนำในเมืองใหญ่ๆที่สามารถรับสมัครนักเรียนจากทั่วสหพันธ์ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผู้แข็งแกร่งยังคงแข็งแกร่ง แม้ว่าโรงเรียนทะเลตะวันออกจะอยู่ในเมืองใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองด้านธุรกิจเนื่องจากทรัพยากรของมหาสมุทรแต่นักเรียนจำนวนมากยังคงถูกกีดกันจากการเลือกสถาบันเนื่องจากตั้งอยู่ในมุมหนึ่งของทวีปและธรรมชาติของภูมิประเทศโดยรอบโดยรวมแล้วโรงเรียนทะเลตะวันออกสามารถพิจารณาได้เฉพาะอันดับในชั้นกลางที่ต่ำกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับส่วนที่เหลือของทวีปมันไม่ได้โดดเด่นเลยบางทีนักเรียนใหม่ในปีนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับพวกเขาจริงๆอาจารย์คนไหนที่เจ้าคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว การดำเนินการตามแผนนี้จะค่อนข้างง่ายแต่การสร้างห้องพิเศษจะทำให้ต้องทุ่มเทความแข็งแกร่งทั้งหมดของสถาบันการศึกษาเพื่อฝึกฝนห้องนี้ หลงเหิงชูได้ตัดสินใจเลือกใครสักคนเมื่อนานมาแล้วในขณะที่เขาพูดโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ให้อาจารย์อูจางคงสอนห้องเรียนนี้เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในสถาบันการศึกษาและผลของการแข่งขันได้รับอิทธิพลอย่างชัดเจนจากความสามารถในการสอนของเขาเมื่อเขายังอยู่ในการศึกษาชั้นสูง เขาไม่สอดคล้องกับกลุ่มและแยกตัวจากอาจารย์คนอื่นๆเขาไม่เคยแสดงพลังเต็มที่ข้าคิดว่ามันเหมาะสมที่สุดสำหรับเขาที่จะฝึกนักเรียนชั้นยอด สองสาม คนเหล่านี้แทนตกลงหยูเฉินพยักหน้าข้าเห็นด้วยกับแผนของเจ้าข้าจะไปยื่นข้อเสนอต่อคณะกรรมการโรงเรียนเอาละเจ้าออกไปได้แล้วหลงเหิงชูกล่าวด้วยความเคารพว่าท่านประธานถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนเขาชื่นชมยินดีในหัวใจของเขาประธานได้รับอิทธิพลจากคำพูดที่ดึงดูดใจของเขาอย่างแน่นอนและตอนนี้เรื่องนี้ก็จบลงโดยไม่มีการลงโทษทางวินัยใดๆกับเขา วิธีการคำนวณของเขามีขึ้นเพื่อให้เขาหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบแน่นอนว่าเขามีความหวังสำหรับห้องใหม่นี้ เมื่อถังโอรินตื่นขึ้นจากการทำสมาธิเขาได้รับพรสวรรค์ในการมองเห็นรุ่งอรุณเสียเซี่ยยังไม่กลับมาในขณะที่เขากำลังพักฟื้นในโรงพยาบาลโจจางชือและหยุนเซียวต่างก็นั่งสมาธิด้วยการยั่วยุของชัยชนะอย่างต่อเนื่องของห้องที่ห้าทุกคนต้องฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งด้วยพลังใหม่ ร่างกายของถังโอรินเต็มไปด้วยพลังที่ทำให้เขาอยากเผชิญหน้ากับท้องฟ้าและตะโกน นับตั้งแต่เขาดูดซับผนึกแรกเขาก็ไม่มีเวลาตรวจสอบความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาอย่างละเอียดถี่ถ้วนจนถึงตอนนี้เขาเริ่มจ้องมองไปที่มือของเขาโดยไม่รู้ตัว พื้นผิวมันดูเหมือนเดิมทุกประการแต่ในความเป็นจริงผิวของเขาดูขาวขึ้นเมื่อเขาสัมผัสผิวหนังของเขามันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเช่นกัน พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างน้อยหนึ่งระดับในขณะที่การควบคุมพลังจิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งขึ้นมากเนื่องจากพลังจิตวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นเช่นกันในท้ายที่สุดถังอูรินไม่แน่ใจว่าพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนท้ายที่สุดเขาไม่เคยทดสอบตัวเองในลักษณะนี้มาก่อน นี่เป็นพลังผนึกแรกของราชามังกรทองหรือไม่ เมื่อเขานึกถึงการใช้พลังของราชามังกรทองเมื่อวันก่อนเขาเริ่มจดจ่อกับการใช้พลังนั้นอีกครั้ง ได้เป็นธรรมชาติมากความรู้สึกคุ้นเคยปรากฏขึ้นอีกครั้งในแขนขวาของเขา ทันใดนั้นชั้นของเกล็ดนูนสีทองรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนปกคลุมแขนขวาของเขาเหมือนชั้นเกาะในเวลาเดียวกันความรู้สึกถึงพลังภายในแขนของเขาเพิ่มขึ้นอย่างระเบิดแต่มือขวาของเขายังไม่เปลี่ยนเป็นกรงเล็บมังกรทองอย่างสมบูรณ์ รัศมีของราชามังกรทองถูกเปิดเผยในขณะที่ถังอุรินหมุนเวียนพลังวิญญาณและความแข็งแกร่งของเขาไปยังมือขวาอย่างต่อเนื่องและพิถีพิถันตอนนั้นเองที่กระดูกในมือขวาของเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มือของเขาค่อยๆบวมขึ้นและกรงเล็บของมังกรก็งอกออกมาจากเล็บของเขานอกเหนือจากความรู้สึกอันทรงพลังอันยิ่งใหญ่แล้วเขายังสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีการกดขี่ข่มเหงที่ถูกปล่อยออกมา นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่มาจากการทำลายผนึกแรกของราชามังกรทองแขนขวาของเขาซึ่งขณะนี้ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีทองมีพละกำลังเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านอกจากนี้กรงเล็บมังกรทองยังสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของมือขวาได้อีกเท่าตัว นอกจากความสามารถในการบดขยี้ รู้สึกมีพลังจริงๆตอนนี้เขาได้ปลดปล่อยพลังของราชามังกรทองนอกการต่อสู้ เขาสามารถตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเขาได้อย่างชัดเจน การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดคือพลังวิญญาณของเขา พลังวิญญาณของเขากำลังถูกใช้ไปอย่างน่าประหลาดใจ หลังจากผ่านไปหลายลมหายใจ หนึ่งในสามของพลังวิญญาณของเขาได้ถูกใช้ไปหมดแล้ว ตามความเร็วการใช้พลังในปัจจุบันเขาสามารถรักษากรงเล็บมังกรทองได้เพียงสิบวินาทีเท่านั้นตามที่เขาคาดไว้คลื่นแห่งความอ่อนแอเอาชนะเขาในเวลาสิบวินาทีและมือขวาของเขาก็กลับมาเป็นปกติทว่าพลังของเกล็ดมังกรทองก็ยังอยู่ที่นั่น ทันใดนั้นเขาก็มีความศักดิ์สิทธิ์กรงเล็บมังกรทองต้องการพลังสายเลือดของราชามังกรทองและพลังวิญญาณของเขาเพื่อรักษามันไว้ แต่เกล็ดมังกรทองคำต้องการเพียงพลังสายเลือดของราชามังกรทองคำเท่านั้น ถ้ามันเป็นแบบนี้ข้าโชคดีจริงๆที่เอาชนะหยางจางซือและหวังจินซือเมื่อวานนี้ เมื่อมองย้อนกลับไปในการต่อสู้ครั้งนั้นเขาตระหนักว่าจางหยางซือและหวังจินซือไม่สามารถควบคุมทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นเขาจึงโชคดีที่สามารถใช้กรงเล็บทองของเขาในเวลาที่เหมาะสมเพื่อตอบโต้พวกเขาราชามังกรกระดูกก็เป็นสายเลือดมังกรเช่นกันดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับราชามังกรทองมันถูกระงับและได้รับผลสองเท่าจากการโจมตีของถังโอรินนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสามารถเอาชนะได้หลังจากการโจมตีสองครั้ง กล่าวอีกนัยหนึ่งเหตุผลที่เขาสามารถชนะได้ก็เพราะว่าสายเลือดของราชามังกรทองของเขาสามารถปราบปรามราชามังกรกระดูกของหวังจินซือได้ ข้ายังไม่แข็งแกร่งพอ ถ้าคู่ต่อสู้ของข้าต่อสู้กับข้าอีกสักหน่อย และตระหนักว่าข้าไม่สามารถรักษากรงเล็บมังกรทองได้เป็นเวลานาน เขาก็สามารถเอาชนะได้ โดยเพียงแค่หลบเลี่ยงการโจมตีของข้า และรอให้พลังวิญญาณของข้าหมดลง แม้จะตัดสินตัวเองอย่างรุนแรงถังอูหลินก็ไม่หดหู่เลย เมื่อเขาเปรียบเทียบตัวเองกับตัวตนในอดีตของเขา เขายังได้ประโยชน์มากมายจากการดูดซับผนึกแรก ความแข็งแกร่งของร่างกายและพลังโดยรวมของเขาเพิ่มขึ้น และเกศมังกรก็สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของแขนขวาได้อีกด้วย ตอนนี้เขามีพลังระเบิดของกรงเล็บมังกรทอง ในระยะสั้นการได้เปรียบของเขาค่อนข้างดีอย่างน้อยที่สุด เขาก็ไม่ถูกมองว่าเป็นขยะอีกต่อไป เออใช่แล้วแสงทองก็ประสบกับการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ถังอูเหรนต้องการปลดปล่อยจิตวิญญาณดวงน้อยของเขาเพื่อพิจารณา เขาส่ายหัวด้วยความผิดหวังแต่ทว่า เนื่องจากพลังวิญญาณของเขาได้หมดลงแล้ว และเขาไม่สามารถแม้แต่จะปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา โดยเฉพาะจิตวิญญาณของเขา การฝึกฝนในปัจจุบันของเขายังอ่อนแอเกินไป การทำลายผนึกแรกได้ช่วยเขาในการฝึกฝนของเขาบ้าง แต่เขายังอยู่ที่ระดับ สิบสาม เท่านั้น นอกจากนี้คนอื่นๆในตอนนี้ก็อยู่ที่ราวๆ ยี่สิบ แล้ว เขากลัวว่าช่องว่างระหว่างพวกเขาจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ข้าต้องใช้ความพยายามมากขึ้น ข้าต้องทุ่มเทให้มากกว่านี้ เขากระโจนลงจากเตียงจิตใจของเขาแจ่มใส ระวังไม่ให้รบกวนเพื่อนร่วมห้องถังโอเรนไปล้างหน้าและดื่มน้ำสักแก้ว ก่อนจะออกไปวิ่ง มันเป็นการเริ่มต้นของวันใหม่ และการอบอุ่นร่างกายเป็นอันดับแรก เขาวิ่งรอบสนามในสนามกีฬา และตะโกนว่า ข้าตัวอ่อนเหมือนนกนางแอ่น เขาวิ่งเก่งมาตลอด แต่หลังจากดูดซับส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของราชามังกรทองแล้ว ฝีเท้าปกติก็ช้าเกินไปสำหรับเขาในตอนนี้ ทิวทัศน์พัดผ่านเขาอย่างต่อเนื่อง ลมเย็นพัดกระทบแก้มของเขา ความรู้สึกสดชื่นนี้ทำให้ทั้งร่างกายและจิตใจของเขามีอิสระ และความสบายใจที่อธิบายไม่ได้ ในขณะนั้นเองจู่ๆก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ในขณะที่ถังอูรินกำลังหมกมุ่นอยู่กับประสบการณ์นี้ แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาตอบสนอง เขาได้ชนกับบุคคลนี้แล้ว เสียงบริสุทธิ์ร้องออกมาระวัง ถังอูรินรู้สึกได้ถึงแรงที่อ่อนโยนขยับร่างกายของเขา ทำให้เขาหมุนเป็นวงกลม กระจายพลังงานจนทั้งหมดของเขา ถังอูรินไม่ได้เวียนหัว เนื่องจากร่างกายอันทรงพลังของเขา แต่เมื่อเขาหยุดหมุนและสามารถมองดูร่างตรงหน้าเขาได้ เขายังคงมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเพียงเสี้ยววินาที ข้างหน้าเขามีผู้หญิงร่างสูงและผอมเพรียว ถังอูหลินถือได้ว่าสูงในหมู่เพื่อนฝูง แต่เขาอายุสิบขวบเท่านั้น เด็กสาวที่อยู่ข้างหน้าเขาดูราวๆมีอายุสิบสี่หรือสิบห้าปี และเริ่มกลายเป็นสาวแล้ว เธอสวมชุดวอร์มสีชมพู ซึ่งชดเชยผิวสีขาวน้ำนม และผมยาวสีฟ้าของเธอที่รวบมัดด้วยหวี หญิงสาวคนนั้นสวยมากด้วยใบหน้าที่ละเอียดอ่อนและดวงตาที่โตและใสซื่อ ภายใต้แสงแดดยามเช้าดูเหมือนว่าชั้นของแสงสีทองถูกดึงมาสู่เธอ เธอน่าทึ่งเกินไปสำหรับถังอูหลิน ขอโทษ ถังอูหลินรีบขอโทษในช่วงเวลานั้น หญิงสาวที่มีแสงสีทองอยู่รอบตัวเธอ ได้สร้างความประทับใจให้กับถังอูหลิน น่ารักจัง เธอสวยกว่าพี่หลิวหยูซินเสียอีก น้องชาย ระวังตัวด้วยที่นายวิ่งน่ะ หญิงสาวยกมือขึ้นเพื่อถูศีรษะ ขณะที่เธอพูดด้วยรอยยิ้มที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เจ้าดูดีมาก หญิงสาวจ้องไปที่ดวงตาขนาดใหญ่ของถังอูหลิน ซึ่งถูกเน้นด้วยขนตายาวของเขา และรู้สึกประหลาดใจที่เห็นว่าดวงตาของเขานั้นใหญ่กว่าของเธอด้วยซ้ำ เธอหยิกหน้าเขาอย่างสงสัยและหัวเราะคิกคัก ก่อนจะหันหลังกลับอย่างรวดเร็วและจากไป การหยิกของเธอเจ็บเล็กน้อย แต่มันปลุกถังอูหลินจากอาการมึนงงของเขา รุ่นพี่คนนั้นสวยจัง เธอมาวิ่งออกกำลังที่นี่ ดังนั้น เธอน่าจะอยู่ในชั้นกลางด้วยใช่ไหม เมื่อเขาเห็นหญิงสาววิ่งไกลออกไปถังอูหลิน ก็เร่งฝีเท้าให้ทันเธอ ด้วยร่างกายอันทรงพลังของเขา เขาได้วิ่งทันเธอในเวลาไม่นาน รุ่นน้องเจ้าชื่ออะไร เธอหันไปมองถังอูหลิน ข้าชื่อถังอูหลิน ข้าเป็นนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งแล้วพี่สาวล่ะ เขาโพร่งคำพูดของเขาด้วยหัวใจที่กระตือรือร้น เขาไม่ได้บอกว่าเขาอยู่ในชั้นปีที่หนึ่งห้องห้า แต่ทว่าหลังจากชนะการแข่งขันเลื่อนระดับห้องแล้ว พวกเขาควรจะเป็นห้องที่หนึ่งแล้วในตอนนี้ เจ้าเด็กขนาดนี้แต่ก็ยังซนมาก เจ้าต้องการจีบพี่สาวคนนี้งั้นเหรอ หญิงสาวมองเขาอย่างมีเล่ห์เหลี่ยม ข้า คือมันไม่ใช่อย่างนั้น ถังอูหลินกล่าวด้วยความเขินอาย ฮ่าฮ่า ใบหน้าที่เขินอายของเจ้าน่ารักมาก เอาละ มาแข่งขันกันสิบรอบกันเถอะ ถ้าเจ้าชนะข้าจะบอกเจ้า ก่อนที่เธอจะพูดจบ เธอได้เพิ่มความเร็วของเธอแล้วและพุ่งไปข้างหน้า สิบรอบงั้นเหรอ ไม่มีทางที่ถังอูหลินจะกลัวการแข่งขันเช่นนี้ ดังนั้นเขาจึงรีบเร่งฝีเท้าและไล่ตามเธอไป หญิงสาวยังคงสูงกว่าเขาประมาณครึ่งหัว และโตเป็นหญิงสาวที่เพรียวบางและสง่างามมาก ขณะที่เธอวิ่ง ผมยาวของเธอปลิวไปตามสายลม ในขณะที่รูปร่างที่สง่างามของเธอถูกเน้นด้วยขาที่ยาว และยืดหยุ่นของเธอ ในแต่ละย่างก้าว เขาสามารถเห็นสะโพกที่เพรียวของเธอผิวไหว ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยพลังแห่งความเยาว์วัย ความแข็งแกร่งทางกายภาพของถังอูรินนั้นแข็งแกร่งเป็นพิเศษแต่ทว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเตี้ยกว่า แต่เขาก็ยังเร็วกว่าเธอ เขาตามหลังเธอสัญญาณเตือนภัย ก็ดังขึ้นในใจเขาด้วยเหตุผลบางอย่าง บอกให้เขาระวังเธอด้วยเหตุนี้ เขาจึงตามเธอไปข้างหลังและเฝ้าดูเธอ ตามจังหวะของเธอ ความแข็งแกร่งทางกายภาพของหญิงสาวคนนั้นค่อนข้างดี เธอไม่เพียงแต่สามารถรักษาอัตราการวิ่งให้คงที่เท่านั้น แต่ฝีเท้าของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นนี้ พวกเขาทั้งสองยังคงแข่งขันต่อไปหนึ่งข้างหน้าหนึ่งข้างหลัง ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขากำลังเข้าใกล้จุดสิ้นสุดของรอบที่สิบยังเหลืออีกร้อยเมตร ตอนนั้นเองที่ถังโอเรนจำเป้าหมายของการแข่งขันนี้ได้ทันใดนั้น เขาก็เร่งความเร็วปลดปล่อยพลังระเบิดของร่างกายออกมา เขาพุ่งไปข้างหน้าและทันหญิงสาวด้วยระยะห้าสิบเมตร ทันใดนั้นเสียงร้องของความเจ็บปวดก็มาจากข้างหลังเขา ถังโอรินรีบหันไปมองแต่ก็พบกับร่างที่สวมชุดสีชมพูช้าๆนั้น ก็เร่งความเร็วแซงหน้าเขาวิ่งตรงไปยังเส้นชัย ฮ่าฮ่า เจ้าหนูน้อยเจ้าถูกหลอก เสียงหัวเราะเหมือนระฆังของหญิงสาวดังขึ้นอย่างชัดเจน ผ่านแสงเรียบหรี่แรกของรุ่งอรุณในโรงเรียน เห็นได้ชัดว่าเขาถูกหลอก แต่เมื่อเขาเห็นรอยยิ้มที่เหมือนดอกไม้บาน ถังโอรินก็ไม่สามารถโกรธได้เลย ถังโอรินวิ่งไปที่เส้นชัยที่หญิงสาวรออยู่ เขาเกาศีรษะอย่างงุ่มง่ามขณะที่เขาพูด พี่สาวคนโตน่าทึ่งมาก เมื่อหญิงสาวมองดูท่าทางเขินอายของเขา รอยยิ้มของเธอก็กว้างขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ พอแล้ว ข้าจะหยุดแกล้งเจ้า ความแข็งแกร่งของน้องชายค่อนข้างดี สู้ต่อไปนะ เมื่อพูดจบ เธอหันหลังและเดินไปที่หอพัก โบกมือลาถังโอรินขณะที่เธอจากไป ถังโอรินเฝ้าดูเธอต่อไป เกิดความรู้สึกแปลกประหลาดขึ้นภายในใจเขา เขาไม่เข้าใจว่าความรู้สึกนี้คืออะไร แต่เขารู้ว่าเขาต้องการเห็นพี่สาวคนนี้ต่อไป ข้าชื่อโอหยางซี่ซิน ข้าเรียนอยู่ชั้นปีที่ห้า เสียงที่บริสุทธิ์ของหญิงสาวลอยมา โอหยางซี่ซิน ชื่อน่ารักอะไรเบอร์นี้ หยุดจ้องมองได้แล้ว พี่สาวคนนั้นเดินไปนานแล้ว ในขณะนั้นเองเสียงที่เป็นมิตรก็พูดออกมาจากข้างหลังเขา ถังอูรินหันกลับไปอย่างรวดเร็ว เพื่อดูเสียเสี้ยที่เฝ้าดูเขาด้วยท่าทางขบขัน แขนของเขายังคงพันผ้าอยู่ และในขณะที่เขามีรอยยิ้ม มันก็ไม่ค่อยยิ้มเมื่อเขามองไปที่ถังอูริน ดีขึ้นแล้วงั้นเหรอ แขนเป็นอย่างไรบ้าง ถังอูรินทักทายเขาด้วยความประหลาดใจ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ตอนนี้ กระดูกของข้าได้เชื่อมต่อใหม่แล้ว และพวกเขาได้รับการรักษาโดยวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทรักษา ข้ายังต้องใช้เวลาอย่างน้อยสิบวัน เพื่อให้ฟื้นตัวเต็มที่แต่เจ้า วันที่ข้ากลับมา และพบว่าเจ้ากำลังไล่ตามพี่สาว เจ้าดีเกินไปจริงๆ ข้าไม่ ทางโอรินรีบปกป้องตัวเอง ตอนนี้เจ้ามีความสามารถเพียงพอที่จะทำ พี่สาวคนนั้นบอกชื่อเธอกับเจ้าด้วย เจ้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับโอหยางซี่ซินมาก่อนจริงๆงั้นเหรอ เสียเซี่ยถามด้วยรอยยิ้มขนาดใหญ่ ข้าไม่เคยได้ยิน ทางอูรินโพร่งออกมา เสียเซี่ยกล่าวว่า เธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในแผนกการศึกษาชั้นกลางของเรา ข้าไม่อยากจะเชื่อว่าเจ้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเธอมาก่อน อันที่จริง ข้าได้ยินมาว่ามีรุ่นพี่จำนวนนับไม่ถ้วนจากแผนกชั้นสูงไล่ตามจีบเธอ เธออยู่ชั้นปีที่ห้าดังนั้นเธอควรจะแก่กว่าเราสี่ปี เจ้าสามารถยอมแพ้ได้ในตอนนี้ ถังอูรินพูดอย่างไม่เต็มใจว่า เจ้ากำลังพูดถึงอายุ แต่ทำไมเจ้าถึงมีความคิดเช่นนั้นอยู่ในใจ ข้าคิดว่าพี่สาวคนโตสวยจริงๆ และข้าก็ชื่นชมเธอ ข้าไม่มีความคิดอื่นเลยตกลงไหม อย่าเข้าใจข้าผิด ปากของเสียเซี่ยวเริ่มกระตุกพอได้แล้ว เจ้าสามารถจ้องไปที่เธออย่างโง่เขลา เจ้าอาจไม่รับรู้ แต่ใครล่ะจะไม่ชอบพี่สาวที่น่ารักแบบนี้ ผู้ชายทุกคนมีความทรงจำที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับพี่สาวที่น่ารัก ผู้ชายทุกคนมีพี่สาวที่น่ารักที่สร้างความประทับใจให้กับพวกเขางั้นเหรอ ถังอูรินสั่นคลอนด้วยคำพูดของเสียเซี่ย ชื่อโอหยางซี่ซิน ถูกจารึกไว้ในหัวใจของเขาแล้ว พวกเขาไปกินข้าวเช้าก่อนไปเรียน โดยได้รับแจ้งว่านักเรียนชั้นปีที่หนึ่งทุกคน ไปรวมตัวกันที่สนามกีฬาเพื่อจัดห้องเรียน แม้ว่าแขนของเสียเซี่ยยังคงได้รับบาดเจ็บ แต่อาการของเขาเริ่มคงที่ และสามารถเข้าเรียนในห้องเรียนได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ